สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนเอ้ยดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเดียวเนาะวันเสาร์เนาะ วันนี้ตรงกับวันเด็กวันพระด้วยเด้อ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือสามกับหก แปดกับหนึ่งเนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า อันนี้เบิ้ลสามสามเด้อ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า นะ จับคู่ก็สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม หกหนึ่งหนึ่งหก แปดหกหกแปด นะ หนึ่งสามหก สามแปดหนึ่ง แปดสามหก ศูนย์แปดสาม สามแปดหนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ หรือจะเป็นหนึ่งสามห้า ห้าสามหนึ่งก็ได้เด้อ หนึ่งหกเก้า ดูตามนี้นะบางทีเราก็เขียนให้ไม่หมดเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ